ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะก็จะมาอัปเดตดูนะคะว่า ปลาหมอเทศที่เลี้ยงไว้นะคะ กี่ตัว ต่อ1กิโลนะคะ นี่ที่ใส่ไว้ในตาข่ายเขียวนะคะ จะมี6ตัวนะคะ อันนี้6ตัวต่อ1กิโลนะคะ ว้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่ยังไม่ได้ 4-5 ตัวโลก็ใกล้เคียงแล้ว เลี้ยงอีกสักพักก็น่าจะได้ แต่เท่านี้ก็ ถือว่าใหญ่แล้วนะคะสำหรับการทดลองเลี้ยงครั้งแรกนะคะ ก็สร้างแหล่งอาหารไว้นะคะ พอดีไปซื้อพันธุ์ปลาที่ ฟาร์มนะคะ ในตัวจังหวัด แล้ว เขาก็จะมีตัวอย่างกระชังบกกระชังน้ำ ก็เลย เห็นเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเรามีพื้นที่เยอะอยู่ในสวน เอากระชังบกทดลองเลี้ยง ปลาน่าจะ work ก็เลยลองดูนะคะ ว่าจะโตไหมยังไง ก็โตนะคะ ไซส์6ตัวโลก็โอเคเลย ค่ะ1 2 3 4 5 6ก็6ตัวโล ก็ไซส์กำลังกินเลยนะคะ ว้าว ก็ถือว่าโอเคเลย ก็สร้างแหล่งอาหารไว้ ในที่ของตัวเองนะคะ ตลาดปิดยังไงก็จะอยู่ได้นะคะ ก็จะมีนาข้าว ปีนี้ล้มนะคะ ข้าวงามเป็นนาอินทรีย์ มีไผ่มีอะไร ปลูกมันเทศปลูกถั่วแบบเน้นสร้างแหล่งอาหารของตัวเอง ค่ะ ก็พอดีเติมน้ำเข้าแล้วนะคะ น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำประปานะคะ ประปาของหมู่บ้านนะคะ ปลามาเล่นน้ำนะคะ เขาได้น้ำใหม่ ค่ะ ก็จะมาอัปเดตน้ำหนักปลานะคะ ว่าตกกี่ตัวต่อกิโลค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ